โยสกายวันนี้ก็จะมาสอน ออรี่ fingerboard นะ แนะนำรีวิวก่อน แผ่นของผมนะ นี่ โอเค เดี๋ยวโชว์ก่อนนะ เดี๋ยวจะมาเข้าเรื่องเลย ก็จะมาสอนก่อนนะ ออรี่ ถ้าออรี่นี้ก็จะเป็นท่า basic พื้นฐานของ fingerboard เลยนะ โอเค ถ้าสมมติแบบออรี่ได้ก็จะเป็นปุ๊บอย่างนี้ แล้วก็ท่ากายหรือสไลด์ก็ได้นะ โอเค อันดับแรก ถ้าคุณมี fingerboard ที่แบบ ไอ้ตรงเนี้ย เห็นไหม ตรงเนี้ยแบบมันหยักขึ้นมาอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย นั่นแหละ ออรี่ง่ายมากนะ เดี๋ยวจะมาแนะนำ อันนี้ก่อน โอเค ตรงนี้ก็จะเป็น bushing แล้วก็จะเป็นล้อ มีลูกปืนด้วย สั่งซื้อได้นะ อันดับแรก คือต้องหัด เดี๋ยวจะตอบคำถามไปเลย ถ้าใครที่ออรี่ไม่ขึ้นนะ ก็ ท่าที่แบบถนัดแบบตำแหน่งที่ถนัดเราก็จะถนัดประมาณนี้นะ โอเค ก็ฝึก back ก่อน แล้วก็อันนี้ปาดไป ปุ๊บ ปาดไปข้างหน้านะ โอเค เนี่ยประมาณนี้ ฝึกไปก่อนนะ แบบปุ๊บปุ๊บ เนี่ย แล้วถ้าสมมติแบบคล่องแล้วก็ประมาณนี้ เนี่ยประมาณนี้แผ่นก็จะขึ้นแล้วนะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ ชำนาญนิดหน่อยแล้ว แบบพอได้แล้ว รู้ว่าตัวเองพอได้แล้ว ปุ๊บ พอแป๊กขึ้น ปุ๊บเนี้ย ก็ให้ทำงี้ แล้วก็ปุ๊บลงมา โอ้ แผ่นลอยเลย โอเค แบบก็ ถ้าสมมติแบบออลี่ได้แล้ว แบบก็ทำงี้ ปุ๊บ นี่ อันนี้จับก่อนนะ ปุ๊บ เนี่ย แล้วก็ แต่ถ้าของจริงไม่ต้องจับนะ เดี๋ยวจับกล้องก่อน เนี่ย ก็อยู่ประมาณนี้ แล้วก็ ลงมาก่อนก็ได้ ถ้าใครชำนาญแล้วก็ทำตามนี้นะ ถ้าใครที่ออลี่ยังไม่ขึ้นอีกก็พยายามถอยหลังไปแรงๆ ปุ๊บ แล้วก็ แป๊กขึ้นมา อย่างนี้เลย เดี๋ยวทำให้ดู อ่ะก็ต้องเอามือไปด้วยนะ นี่ประมาณนี้ โอเคคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมา สอนว่าทำไมถึงออรี่ไม่ขึ้น คลิปต่อไปก็น่าจะสอน kickflip ollie นะประมาณนี้ บาย